สบายดีผมอยู่พี่น้องเนาะมือนี้กับพ่อพ่อกับช่องบ่าวพึง่งเคยห,หละชแน,นลอีกเส้นเคยมือนี่ใส่ดิใส่ายมืมอนี้มาหาแม่น้องไอติมมาหาร้<ห>า,<ท>านสาวน้อยร้านสาวน้อยเนาะกินห้อยไอติมพวกเนาะผมพี่น้องมือนี้กับซีมาเยี่ยมย่ามันร้านสาวน้อยเราเพิ่นมาเปิดประตูเราเพิ่นมาเปิดประตูอยู่ <c oughs> ก็จะได้ไปสงกินได้กระ็ดกุ้งแช่น้ำปลาลวกกุ้งกินหได้หนึ่งกับชาวข้าวพุทธตอนน่ะให้ชาวไทยโซฟีมือจักบวัดหนึ่งกอน อาเป็นว่าเม่ติมลงมาเรียบร้อยเนาะสวัสดีครับวอร์กเม้์น่อยติมกับเจน้ะพี่น้องเนาะอ่าันี่ก็เป็นห้องพิ oh ่นนาะเป็นคารรหาดคนได้นี่ยร้านชาหน่อยแกนอนถ่ายของคุณติมองหนสีหกไจ้าอีงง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 ง ุจากัเลี้ยงเมื่เด็อมึงเฮ็ดกิ้งเากิ้งเามาุจาก็นเล้ยุจ้ายังุจ้า่คะจ้าุจ้าก็ล้ยจาก่อนไปเร็วเงบอยงามจากัเล้ยครับถุจ้ายังคะจากันเลยเร็วุจ้าก่นวลงชื่นะจาะกิ้งอ่ะกิ้งอ่ะเขินเขอ้คือเรเคยพูอกันดี เฮ้เราอะไก่สวันดีปาลุงกันแล้วสันีปนสุตกันแล้วแห่พีนองักรตุนนี่สปารนเหาอะสุจริตกันันนึงแล้วบลบลบลน้ำแพี่น้องเลยันใดโทรศัพท์บเลนน้ำแ่สวัสดีค่ะสวัสดีคือเด้อมาบ่อยเจ้าได้ยางให้คอยกิน ลอกกุ้งยืดดีแล้วเนาะมาเยี่ยมมายามร้านมา,ามาเยี่ยมเมย์มาเยี่ยมร้านจวานเดี่ยวตอนมามให้เมย์ในเนื้อพอดีสิในเนีงหน้าพ่อแบบว่ากุกกริบขอน้ำในข้อเหงไม่หน่อยจิ้มหมายจิ้มต้มมาคุคงแล้วเมื่อกี้เนาะอานากับโทรมารา์เดี๋ยวซื้มาเด็งน้ำเพรานนพดีหย่อยซ่ำตม้มเลยจินไม่หน่อยออยืดจะอยากก็ได้วลวกก็ได้เฉลยบอกเพราว่ินดิบไปแล้วไม่หรอกจิ้มจิ้มดิบ จะเศษแห่งนี้ต้องทาขาดพี่น้องมันว่าจะียไปชิมเอาไปชิมใส่ประโยชน์ไปดหกตาคอยเดียบอรลวบแบบทาด่าปะรวบแบบสะดุ้วบจุ่มท้องวิพลอกู้่านี่ด มันขึ้นนี่กตำอยูอ่ด้เอออยากอยากเห็นเ <ละ S 2> ราแบ่งไม่ให้อยู่ด้วยอั<บ>นเจิกกนเลยเราค่อยกินแบบว่าตกกบบากกั้มนะ้ำจิ้มหรือว่าวงวกอะไรางเอ้ยเออยากนางจีก็ตำรวมกันแล้วแซ่บมันขึนคเห็นกดเลยรสชาติเจ้ามากเลยหวานๆนิดน,นึงวามันคือทะมันล้างเห็นแต่แบบ่งแบ่งไหมเด้อแบ่งคืนแบ่งม่ให้อยู่ใชหนว่าแบงกินน้ำอย่ก่ลืมไม่ใ้้าคนไปซื้อกเทปไล ถวยก็ได้ถัวถัเป็นไหนเฮงงานคนรปะยังไมคุดีลเงียบได้เชิงนี่บคอลนี้บุคอยไม่ต่างชาตินะวันร้านเท่าในสินนต่างชาติเดิบคอยปันใดสะานตชาติร้านของมิต่างดาว กินได้เลยนะเขามีแกนของไมน้อยมบอคอยเห็ดกับเข่าเชมนมาก็จะมีหม้อไฟฟ้าไว้ตกมมาแกนั้กับโมวตับหูอแรกเจ้าอ่นง่ายหงไว้บนี้เอามีุเาดยได้เนอะทแปะปปบอ มีเงินสาวนี่ยพี่น้องเอ้ยซุกเลยฮะลวกลงมันซะขึ้นไปไหวลูกมันเด้งนะอยู่นะขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะเออเอาเลยเออมันแข็งหน่อยหนึ่งก็ได้มันละเอีดยดอ่ะโอ้โมันส<ช><อ>าวสีตาคือดียบ <laughs> รอยซุกๆใจก็ยังมีบานอยู่หมดแล้วพี่น้องน,นอกเขามาหาเงินมันกลับไปซาวแพงๆมันกลับมาได้พี่น้องบอกซาวอยู่ข้างล่างอ่ะมูลทุกมูลจริงนะ ตึ๊นี่แหละพี่น้องตอนที่เจา้จาเจ้าไายอยู่บ่ตอนที่รอ,อยากมาเออไายเออนี่ยแหละข้างล่างของัน่อยติต๊บเนาะดีปันหยังแต่ว่าม,ม,วมันแพง่เนี่ยกลายมือเงินทุกมือเจตตลอดตับโอไวพี่น้องมันเข้ามาหาเงินเข้าไปอยากจะประหยัดมีนี่นี่แหละเก็บเงินแบบพักๆแล้วนะงเขาเนาะตั้งใจแล้วป่ะเนี่ยตั้งใจตั้งใจจะเก็บเงินไหมไมาอยู่บ้านอยู่เมืองท่าเด้เก็บเองกับโลกกอนกับเจ้าใครได้ร้ายมาปันเนคนขึงได้ คอแบบนี้เขาท้องล่ะจน่มบอบอไปิกันสุท้ากินลาบป่ากันลาปาลาบปาย่อยพอดีกินตั้งเ มีนตัวเข่าแล้วตัวไหนนะซื้อมาเครื่องโลกอ่ะไหหนึ่งนะกุ๊กกิ๊บอีดีพี่นงเรากุ๊กกิ๊บอกแล้วอีกดกานไหนด้านไดตลาดด้านนาะตลา้านไุ้ดนะสุดแป้งกระเหียวใส่โมเียบร้านสุดเลยเออมันกสดไดลาดเราบนายาดไทยมูนะ ตัวอย่างตกไปสุดเลย่าไปเบิ้งแล้วปเบิ้งแล้วเปิดเบิ้านใหญ่มื่อหกินอันตำตำหม่อนะใส่หมึกใส่ใส่กุ้งสินะตบทะเลเอาตำหมหงอมาอย่านันเปิดบิ้ออกมาเลยนปะเอาใส่ตัวเย็นมหันี่เยสนฟส่ง ูเดียวกี้แอบแซ่บเขาแบบแอบ,บแซแบบ่บพร้อมแท้ Aduh Sekejap terminar บอกให้เปิดแต่ไดยยูราเดี๋ยวมาไทยก่อนเลยวะบ่อยจูบมม่เนียยังเนียบเลยมันยางเนาะพอไม่น้อยที่ไปกับซาบเนียบได้ <c oughs> ดยุทึ์นะครั้งแรกบว อันนี้ยาบาดพให้กินน้ำเด้อเพราะว่ามันนั่นกินไปแล้วนะกินมันก่อนด้วยแครงยองไม่กินได้ไหมต้องแบบกินงก็เป็นจิ้มชิปปุ่เริ่มกิปปุ่นยี่ห้อนี่แซ่บพี่น้องดองน้ำปลาล่ามักบินมันกินอ่ะแซ่บหมดดองกินชิปูุ่นมามามาดูดชิ้นแรกมาดู menos hum Ahí, ¿no? โคชนาขเขาโนาเขาโคชนาเขาโคนาเขาพอด้อด่เน้องไทยเดินหาแลนเนาม่มีน้เอนะาเองว่นประอื่นกดเป็นเลยแบบมีคนอันนี้มาเนาะมันเดือดลงมา้มันเดือ บ่ายยุราะว่าทีขักแขเยยทีเสาเขาทีเสาเขาสื่อ เขากังนั <aro idity> ่งไลฟ์เมื่อกี้เขาก็่วยเดียวมาหา่อยๆอย้เพราะว่าบาเล่าพุ่นกับุ่นซีทุ่มหาทุ่มไปกินขอน้ำแดงเมื่อกี้ขอน้ำกันไหนเห่าหมดตลาเขาก็กินอิ่มนลเวแบเจองานมาราแบบอานนอ้๊นระลาแบบนีนี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็ดเต็มทีกินกักับบายกับเต็ม มันน่าจกินน้าเหมือนกินน้ำแหวนกินน้กินมากนะเดี๋ยวอันองเลอกติดจอก่อนเดี๋ยวส่งอาหานะเราว่าเอาเห็นนะิอดมันจะไม่นุ่มกกินออกอ่ะก็แลไม่กินอก

ซื้อยาลขาคุยแกอนดิบเบซีเบอกเมนบอกไปยุ่ลาวนี่หายแล้วเ่าจิบนี้เอาูิวันเปน้เดิเป็นมงคลคนจี้จำแดดสะสันแวะมาสสัมาาสัไเขากินไเขากินหน่อยเด้อ อันนี้อันึงไหมอหนไอยครับ่ให้บอมอันหนย่ยม้ยงยีเนลหอมดีเนาะหอมอมหอมหเลมอน Để chín lên cho đeo Bạn chân vừa มาไหมมาไหมมาไหมชูแล้วไหมนะาอภินันปูมื่อจังงั้นหลังมือตอนละกำบะแนกำบะแดดไม่หรอกมาเป็นอย่างไรนอนตอนนี้พักอย่างกัีห้างินาห้องพ่นบ้านนะนะตอนนี้ยังไม่โย่หรอได้กนทอกินทอดไม่เพียงหอกลูมาเนอดบ้านนกินทอดเอื่อยกินทอด้างคือแบบว่า ถ้าเบรรยากาศนะที่เซลอย่นอยอบ้านนตื่นทุจังไรบ้หมูทุยามีตื่นไปยไ้รบางทีเดียวกอดกันเนะ้เอแกอดรัวาเอแล้วาเอนี่จอบด้วยเด้บบรอบบรทแนหนาเข้าเลยได่ะตักเราหายอยงแต้มบุญจีเฮ็ดไฟที่ก็เลยว้าเงินมากห้ยต่เอในเขาพันไฟตอ

ขข้าวทยลี่บ่ะแม่เนี่ยตัวผมตกไปอยู่น่ะขาข้าวไทยกับผมข้าวเฮกับน่งเหียญนางี่เาหไงเลยเนาะเป็นสาวเลยเนาะเอินแม่ก็ไดได้เอินแมยโชบหกเอิเมยเอิแม ต้องกินกุ้งพือเด็นแบแม่นคือมื่อไก็งกเบิรพราม่หน่คือเขาแบบด็ดิ้หนพอดีแีละกินน้ำหายอยากกินอิมอิ่มนะะพ้อมแท่เนข้าวห่อไอเนอประหยัดประหยัดได้ช่ประหยั

เพจเพื่นเพจน้องไปน้องสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนน้องไปนอเนาะเอาอาก,กัน yeah. ทิพน่าเด้อคลิปนี้ลาไปเลยอ่ะ yeah. สวัสดีค่ะ